นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้เกียรติเป็นประธานการจัดงานประชุมวิชาการประกันสังคม ภูมิภาค ภาคใต้ ภายใต้หัวข้อ เอส เอส โอ Innovative and Data Driven สามสิบสาม ปี ก้าวสู่องค์กรแห่งนวัตกรรม เพื่อการบริการที่ทันสมัย พร้อมมอบนโยบายการขับเคลื่อนกระทรวงแรงงาน เข้าสู่กระทรวงเศรษฐกิจ ให้กับผู้เข้าร่วมประชุม โดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวัน รองผู้ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคม ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และผู้ประกันตน ภาคใต้ให้การต้อนรับ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้กล่าวว่าการจัดประชุมวิชาการประกันสังคมภูมิภาคครั้งนี้ สำหรับ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล เพราะมีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งผลิตพืชเศรษฐกิจ ทั้งยางพารา ปาล์มน้ำมัน และผลไม้หลากหลายชนิด ยังส่งผลให้เศรษฐกิจภาคใต้มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว ตลาดแรงงาน โดยภาคใต้มีสถานประกอบการในระบบประกันสังคมทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง แห่ง มีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ จำนวนทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า คน ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าว สำนักงานประกันสังคมได้จัดเก็บข้อมูลแรงงาน เพื่อบูรณาการการเชื่อมโยงข้อมูลในองค์กร และนำเทคโนโลยีและอุปกรณ์ดิจิทัลมาสนับสนุนการปฏิบัติงาน ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสู่รัฐบาลดิจิทัล รวมทั้งแนวทางการบริหารจัดการต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเพิ่มยิ่งขึ้น เพื่อเป้าหมายสำคัญของนโยบายกระทรวงแรงงาน คือ ทักษะดี มีงานทำ หลักประกันสังคมเด่น เน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ พร้อมก้าวสู่องค์กรแห่งความเชื่อมั่น ด้านการให้บริการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย